สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแนะนำแพลตฟอร์มหนึ่งที่ตอนนี้น่าสนใจมากๆนะครับในเรื่องของคริปโตเนี่ยนั่นคือ Solv Protocol นะครับก็อันนี้อธิบายแบบคร่าวๆนะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่จะนำเอา Bitcoin นะครับเข้าสู่โลกของ DeFi ด้วยแล้วก็สามารถที่จะรับผลตอบแทนจากการถือครอง Bitcoin ได้อีกด้วยนะโดยที่มูลค่าของ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้สูญเสียไปนะก็อันนี้เป็น คำจำกัดความคร่าวๆของ Solv Protocol นะครับก็ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาในคอนเทนต์นี้นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันกดแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฟังแล้วมีความเข้าใจแล้วก็อยากจะแชร์ข้อมูลดีๆนี้ให้กับคนอื่นนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากปัญหาก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเวลาที่ทำการถือ Bitcoin เนี่ยครับปกติแล้วก็จะถือได้อย่างเดียวแล้วก็รับผลตอบแทนจากการได้รับ Capital Gain หรือว่ามูลค่ามันขึ้นใช่ไหมครับหรือว่าจะเอาไปใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป stake ได้นะครับเหมือนพวก บล็อกเชนนี่มันเป็นProof of Stake ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแต่คราวนี้ตัว Resolv เนี่ยครับก็เข้ามาเนี่ยช่วยให้คนที่ถือครอง Bitcoin แบบ Spot นะคือถือครอง Bitcoin เนี่ยครับจะสามารถ เข้ามาในโลกของ DeFi ได้แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวโทเค็นนะครับที่เกิดจากการ ไปแปลงเนี่ยครับเอาไปใช้ในธุรกรรมของ DeFi แล้วก็รับผลตอบแทนจาก ตัวการทำ stake ได้ด้วยนะครับนี่เป็นคำอธิบายคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าการทำงานของ Resolv ทาง Solv Protocol เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เวลาที่เข้ามาในหน้าของเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูไป เข้าดูเลยนะครับก็ตรงนี้เห็นไหมครับว่าทาง หน้าทาง DApp นะครับก็มีการ Connect Wallet นะครับตาม ทั่วไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เราสามารถที่จะ Deposit BTC ลงไปได้นะแล้วก็ทาง Solv Protocol เนี่ยครับ จะทำการเปิดให้ผู้ที่มี Bitcoin ครับเข้ามาฝากแล้วก็จะสร้างเป็นโทเค็นใหม่นั่นก็คือ SolvBTC ตรงนี้นะครับสร้าง SolvBTC ขึ้นมานะครับก็คือมันจะลักษณะเหมือน Wrap นั่นแหละครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับแพลตฟอร์มของ Lido DAO ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ตัว Bitcoin ครับก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เอามาหนุนหลังในการสร้างโทเค็นที่เป็น SolvBTC ขึ้นมาแล้วก็ มูลค่าของ Bitcoin ที่เราถืออยู่เนี่ยก็ยังคงอยู่ 100% นะครับไม่ได้ ลดลงหรือหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าราคาของ Bitcoin ในตลาดเพิ่มขึ้นเนี่ยตัว สินทรัพย์ที่ เราถือไว้เนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ตอนนี้สามารถที่จะเอามาแปลงเป็นโทเค็นนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยตัว SolvBTC เนี่ยครับก็จะสามารถเอาไปทำธุรกรรมต่างๆอะไรได้นะครับในโลกของ DeFi นะก็ไม่รู้ ลองไปดูของการ stake อะไรเงี้ยครับก็สามารถจะเอาไป stake ได้แล้วก็สามารถที่จะ รับผลตอบแทนได้นะครับ คราวนี้ ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะก็คือเอาตัวโทเค็น SolvBTC นะครับเอาไปวาง stake เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะนะครับเอาไปสร้างเป็น LSTs นะครับต้องเอาไป stake นะครับในแพลตฟอร์มของ Solv Protocol นี่แหละนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะได้เป็นโทเค็น LSTS หรือว่า Liquid Staking Token นะครับ ก็น่าจะคล้ายๆนะก็คือหลักการเดียวกับ Liquid Staking ของ Lido นะก็คือสามารถที่จะรับผลตอบแทนเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อีกเรียกว่าสามารถรับผลตอบแทนได้หลายทางเลยทีเดียวนะก็เป็นหลักการทำงานก็เหมือนกับ stETH ครับของ Lido นี่แหละนะครับ แล้วก็ในแพลตฟอร์มของ Solv Protocol เนี่ยครับก็ยังมีอีกจุดขายหนึ่งนะครับ มีจุดขายเนี่ยก็คือสามารถที่จะมีเอาไป cross chain ได้อีกด้วยนะ ก็คือมันมีนวัตกรรมก็คือ staking abstraction layer หรือว่า SAL นะ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราสามารถนำ Bitcoin นะครับไป stake ข้ามบล็อกเชนต่างๆ เนี่ย สามารถทำได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยก็มีหลาย chain มีหลาย chain ให้เลือกเลยทีเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถทำได้ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรก็ดู ถ้าเราดูหน้าเว็บของทาง Solv Protocol จะเห็นว่าก็ดูแล้วไม่ได้มียุ่งยากอะไรนะ ตรงนี้ก็สามารถ swap ได้ด้วยนะ ก็มีของลักษณะของความเป็น DEX เนี่ยก็คืออันนี้เอา Ethereum มาได้เหมือนกันนะครับ DeFi ตรงนี้นะก็มีหลาย chain นะครับที่สามารถที่จะทำงานด้วยกันได้นะครับ Yield Market ตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเหมือนเป็นตัวกลางนะครับ ที่เราสามารถเลือกเอาไปวางนะครับ เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนได้เลยนะตอนนี้เป็น APY นะครับที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับทีนี้เรามาดูโทเค็น SOLV กันบ้างนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวโทเค็น SOLV เนี่ยก็คือทำหน้าที่นะครับ ในการเป็น government token นั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคนที่ถือตัวโทเค็นอันนี้ครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการโหวตแล้วก็เสนอนโยบายต่างๆ ให้กับแพลตฟอร์มนะ แล้วก็ยังสามารถเอาไป stake ได้ด้วยนะ ก็คือเอาตัวโทเค็น SOLV เนี่ยที่จะมีการซื้อขายในกระดานเนี่ยครับ สามารถจะเอาไป stake เพื่อรับผลตอบแทนได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดนะครับในค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมต่างๆนะ แล้วก็ทีนี้ผู้ที่ทำหน้าที่เป็น Node Validator นะครับแล้วก็ Liquidity Provider เนี่ยจะได้รับโทเค็น SOLV เนี่ยเป็น Reward ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคุณสมบัตินะครับของโทเค็น SOLV นะครับก็โดยสรุปแล้วกันนะครับก็คือ SOLV เนี่ยเหมือนว่าเป็นสะพานนะครับ ที่นำพาเอา Bitcoin ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าสู่โลกของ DeFi นั่นแหละ เพราะว่า DeFi ส่วนใหญ่มันเป็น chain แบบ Proof of Stake นะครับก็ Bitcoin ก็จะมีส่วนร่วมยากนะครับแต่ว่าพอมี Solv Protocol เนี่ยก็คือผู้ถือ Bitcoin เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้หลายทางเลยนะครับ จากธุรกรรม DeFi นะไม่ว่าจะเป็นการวาง Stake นะครับ เป็นการLiquid Staking นะหรือจะเอาไปเทรดแล้วไปเสริมสภาพคล่องเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่มี Bitcoin ว่างๆถือยาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็รอตัว Capital Gain อะไรเงี้ยสามารถที่จะเอามา ทำนะครับเป็นโทเค็นSolvBTC ได้แล้วก็เอาไปทำธุรกรรมต่างๆใน DeFi รอได้นะครับก็อันนี้เป็นการแนะนำนะครับแพลตฟอร์ม Solv Protocol นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องย้ำนะครับว่าอันนี้คือไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำนวัตกรรมแล้วก็ใครที่จะตัดสินใจลงทุนเนี่ยยังไงก็ต้องมีการ ศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านนะแล้วก็อย่าลืมต้องมีการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหาแนะนำ Solv Protocol สั้นๆนะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะสามารถที่จะกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ได้นะแล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้ด้วยเช่นกันนะถ้าเกิดว่าอยากให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ความรู้ดีๆนะครับก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่จะมาแนะนำ โปรโตคอลนะครับหรือว่าเหรียญใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วก็มีนวัตกรรมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ